ผู้ชมครับสดสดร้อนๆเลยนะครับจากที่ประชุมครม.ครับมีมติสั่งเบรกการรักษาโควิดตามสิทธิ์ของตัวเองคือเรื่องนี้ก่อนหน้านี้คุณอนุทินย้ำหลายรอบนะฮะว่าจะเริ่มหนึ่งมีนาคม
ค่ะ
สรุปคงการรักษาตามระบบเดิมก็คือรักษาฟรีเหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ก็คือยังเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้อยู่ถ้าติดโควิด
ถูกต้องเรื่องนี้รองโฆษกสำนักนายกคุณไตรศุลีบอกว่าเนื่องจากครม.เนี่ยห่วงประชาชนก็เลยขอให้กระทรวงสาธารณสุขกลับไปทบทวนและชะลอการประกาศออกไปก่อนเพื่อทำความเข้าใจและซักซ้อมการให้บริการ เนื่องจากยังเห็นปัญหาของการรองรับผู้ป่วยโดยเฉพาะกลุ่มสีเขียว โทรหนึ่งสามสามศูนย์ไม่มีใครรับ
ค่ะ
ไม่สามารถติดต่อได้ ไปทำตรงนี้ให้ดีก่อน จึงขอให้ชะลอและทบทวนก็คือรักษาฟรีกันอยู่เหมือนเดิม มีรายงานว่าคุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นรายงานข่าวนะฮะเห็นว่าในที่ประชุมครม.เนี่ยนายกท่านบอกว่าท่านทดลองโทรไปที่สายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์ด้วยตัวท่านเอง
ค่ะ
ปรากฏว่านายกบอกว่า เสียงที่พูดคุยเนี่ยของเจ้าหน้าที่เนี่ยอาการดูเหมือนเหนื่อยล้า
อืม
ท่านก็เปรยว่าก็เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่เอาเป็นว่าชะลอออกไปก่อนไปทำระบบให้ดีก่อน
อืม
ดังนั้น รักษาโควิดฟรีตามระบบเดิมไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวมีขยายความนะฮะ
คือสิ่งที่ บอกเหตุผลจากครม.เนี่ยมันจับต้องได้เป็นรูปธรรมเลยนะคะ เคสที่ตั้งแต่เรื่องเล่าเช้านี้เปิดไปอะค่ะ ที่ว่ามีคนป่วยแล้วโทรหาหนึ่งสามสามศูนย์ก็ไม่ได้ ไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์ตัวเองก็ไม่ได้
อืม
วันนี้ก็จะมีความชัดเจนในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ